ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่ 43 จากปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุททกนิกายอุทาน อรรถกถามุจรินทวรรคสุปวาสาสูตรที่ 8 คำว่ามีฤทธิ์มากในวงเล็บมหิทธิกตาเป็นต้น พึงทราบความหมายดังนี้ การประกอบด้วยมหิทธิฤทธิ์กล่าวคือ ความเป็นผู้สามารถยังความเป็นอย่างอื่นให้สำเร็จด้วยอานุภาพแห่งธรรมะ เพราะมีความเชี่ยวชาญทางจิตอย่างสูง และประกอบด้วยฤทธิ์ต่างๆ ชื่อว่ามีฤทธิ์มาก ความประกอบด้วยเดชแห่งบุญที่รุ่งเรืองยิ่งนัก เป็นเหตุให้สำเร็จประโยชน์ตามความปรารถนา อันมีมาแต่กาลนาน อยู่ไกลแสนไกลจากข้าศึกชื่อว่าความมีอานุภาพมาก ศัพท์ว่ายัตตระ เป็นนิบาตลงในอัฏฐปฐมาวิภัตติ มีความหมายเกี่ยวกับความอัศจรรย์ ความสรรเสริญ ความตื่นเต้น ความร่าเริง และความทำให้เกิดคำว่าคงจักประสูติในวงเล็บวิชายิสติ เป็นคำบ่งอนาคตการ เพราะประกอบด้วยคำว่ายัตระนั้น แต่ความหมายในวงเล็บของนิบาตยัตระใช้ในอัฏฐอดีตการเท่านั้น เพราะฉะนั้นในข้อนี้มีอธิบายดังต่อไปนี้ ในกรณีที่พระนางสุปวาสานี้จมอยู่ในกองทุกข์ประสบความลำบากเช่นนั้น เพราะด้วยเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสนั้นเอง จึงมีความสุข ไม่มีโรค ประสูติพระโอรสปราศจากโรค คำว่าเป็นผู้ปลื้มใจในวงเล็บอัตมโน แปลว่ามีจิตเป็นของตน อธิบายว่ามีจิตปราศจากกิเลส เพราะเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะจิตที่ถูกกิเลสกรุ่มรุม ใครๆไม่อาจกล่าวว่ามีจิตเป็นของตน เพราะไม่เป็นไปในอำนาจ อีกอย่างหนึ่ง คำว่าเป็นผู้ปลื้มใจ ในวงเล็บ อัตมโน ได้แก่ มีใจอันปีติและโสมนัสยึดแล้ว คำว่าเบิกบาน ในวงเล็บปมุทิโต แปลว่า ประกอบด้วยความปราโมทย์ คำว่ามีปีติและโสมนัส ในวงเล็บปีติโสมนัสชาโต แปลว่าเกิดปีติและโสมนัสอย่างรุนแรงคำว่าครั้งนั้นในวงเล็บอัฏฐะแปลว่าภายหลังคือล่วงไป 2-3 วันแต่นั้นคำว่าภัตตาหารตลอด7วันในวงเล็บสัตตภัตตานี้ได้แก่ภัตที่พึงถวายใน7วันคำว่าสวาตนายะความว่าเพื่อบุญอันจะมีในวันพรุ่งนี้คือเพื่อบุญอันจักมีในวันพรุ่งนี้ด้วยการถวายทานแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานและด้วยการเข้าไปนั่งใกล้ ในข้อว่าครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกท่านพระมหาโมคคัลลานะมารับสั่งในวงเล็บอัตตโขภควาอายัสมันตังมหาโมคคัลลานังอามันเตสิ ถามว่าเพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกมาตอบว่าเพื่อรักษาความเลื่อมใสของพระสวามีของพระนางสุปวาสาเพราะแม้พระนางสุปวาสาเป็นผู้มีความเลื่อมใสไม่เอ็นเอียงเลยแต่การรักษาความเลื่อมใสของอุบาสกเป็นหน้าที่ของพระมหาโมคคัลลานะเถระเพราะเหตุนั้นพระองค์จึงตรัสว่าอุบาสกนั้นเป็นอุปถากของเธอบรรดาคำเหล่านั้นคำว่า ตุยเหโส ตัดบทเป็นตุยหังเอโส ด้วยคำว่าเป็นผู้ค้ำประกันธรรมะสามประการเขาแสดงว่าถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านพระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้รับประกันคือรับรองเพื่อไม่ให้ธรรมะสามประการมีโภคะเป็นต้นของกระผมเสื่อมคือพินาศกระผมจะถวายทานหลัง7 วันจากวันนี้ไปก็ได้ฝ่ายพระเถระเห็นอุปถากจะไม่มีอันตรายต่อโภคะและต่อชีวิตของอุบาสกในวันเหล่านั้นจึงกล่าวว่าคุณฉันขอค้ำประกันธรรมะสองอย่างคือโภคสมบัติและชีวิตของท่านแต่ว่าศรัทธาขึ้นอยู่กับใจของเขาเองเพราะเหตุนั้นเมื่อจะให้เขารับผิดชอบเองพระเถระเมื่อจะทำให้เป็นภาระของอุบาสกเองจึงกล่าวว่า ส่วนศรัทธาท่านต้องค้ำประกันเองอันหนึ่งอุบาสกนั้นเป็นผู้เห็นสัจจะแล้วข้อที่ศรัทธาของเขานั้นจะแปลเป็นอย่างอื่นไปย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้นพระเถระจึงกล่าวอย่างนั้นก็เพราะเหตุนั้นนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเธอจงให้อุบาสกยินยอมว่าเธอจักจัดอาหารถวายภายหลัง ฝ่ายอุบาสกหวังเพิ่มพูนความเคารพในพระศาสดาและพระเถระกับเพิ่มบุญแก่พระนางสุปวาสาผู้มีความสุขจึงยินยอมว่าพระนางสุปวาสาโกริยธิดาจงทรงจัดภัตตาหารถวายตลอด7 วันเถิดกระผมจักจัดภัตตาหารถวายภายหลังคำว่าให้ทารกนั้นในวงเล็บตัญจะทารกังความว่าจำเดิมแต่วันที่ประสูติแล้วจนถึงวันที่11ต่อจากนี้จึงให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานชั้นตลอด7 วัน แล้วให้ทารกมีอายุ7 ขวบนั้นถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าและนมัสการภิกษุสงฆ์ในวันที่7คำว่าสัตตเมวัสสานิคือสัตตะเมสังวัชรานิแปลว่าในวงเล็บกระผมมีอายุถึง7 ปีก็คำว่าวัสสานินี้เป็นทุติยาวิภัตติใช้ในอรรถว่าอัจจันตะสังโยคะในวงเล็บแปลว่าตลอดด้วยคำว่าอยู่ในท้องเปื้อนด้วยโลหิตในวงเล็บโลหิตะกุมพิยังวุฒานิทารกกล่าวหมายถึงทุกข์ที่ตนอยู่ในครรภ์ของมารดาข้อว่าจะมีบุตรเห็นปานนี้อีก7 คน ในวงเล็บอัญญานิปิเอวรูปานิสัตตะปุตตานิความว่าเมื่อควรจะกล่าวว่าอัญเยปิเอวรูเปสัตตะปุตเต พระนางกล่าวโดยใช้ลิงผิดว่าเอวรูปานิอธิบายว่าในวงเล็บปรารถนาจะมีบุตรบุตรผู้เกิดขึ้นโดยก่อทุกข์ให้อย่างมหันต์เพราะอยู่ในครรภ์ถึง7 ปีและเพราะครรภ์หลงถึง7 วันเช่นนี้ด้วยคำนั้นพระนางทรงแสดงให้ทราบว่าหญิงทั้งหลายไม่อิ่มที่จะมีบุตรเพราะหญิงเป็นผู้อยากได้บุตรม มากๆคำว่าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วในวงเล็บเอตมัตถังวิทิตวาความว่าทรงทราบเรื่องนี้ที่พระนางกล่าวด้วยความอยากได้บุตรมากๆโดยลืมทุกข์อย่างมหันต์จากทรงครรภ์เป็นต้นตลอด7 ปี 7 วัน โดยลืมหมดทีเดียวด้วยคำว่าอุทานนี้ในวงเล็บอิมังอุทานังความว่าพระองค์ทรงเปล่งอุทานนี้อันแสดงว่าตัณหาและความรักเปรียบเหมือนผู้มัวเมาด้วยความสุขทางใจ ลวงบุคคลผู้ประมาทด้วยอาการให้เห็นว่าน่าปรารถนาแล้วก่อความพินาศอันมหาศาลให้ในคำอุทานนั้นคำว่าอันไม่น่ายินดีในวงเล็บอสาตังได้แก่ไม่อร่อยไม่ดีไม่น่าปรารถนา คำว่าโดยความเป็นของน่ายินดีในวงเล็บสาตะรูเปนะแปลว่ามีสภาวะน่าปรารถนาคำว่าโดยความเป็นของน่ารักในวงเล็บปิยรูเปนะแปลว่ามีภาวะน่ารักคำว่าโดยความเป็นสุขในวงเล็บสุขัสสะรูเปนะได้แก่มีสภาวะเป็นสุขท่านกล่าวอธิบายคำนี้ไว้ว่าเพราะเหตุที่สังขารอันเป็นไปในวัฏฏะทั้งสิ้นไม่น่าชื่นใจไม่น่ารักเป็นทุกข์แท้จริงปรากฏเป็นเหมือนน่าปรารถนาน่ารักและเป็นสุขด้วยทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายเพราะละวิปลาสไม่ได้ย่อมปกคลุมครอบงำท่วมทับบุคคลผู้ชื่อว่าประมาทเพราะปราศจากสติฉะนั้นทุกอันไม่น่าชื่นใจไม่น่าปรารถนาเห็นปานนั้นย่อมท่วมทับพระนางสุปวาสาแม้นี้อีกถึง7 ครั้งด้วยทุกเทียมในรูปของความสำราญเป็นต้นคือด้วยวัฏทุกข์อันเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักคือบุตร อรรถกถาสุปวาสาสูตรที่8จบ สูตรที่9วิสาขาสูตรว่าด้วยนางวิสาขาข้อที่63ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณบุพพารามปราสาทของวิสาขามิคารมารดาใกล้กรุงสาวัตถีก็สมัยนั้นแล นางวิสาขามิคารมารดามีประโยชน์บางอย่างเนื่องในพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศล ไม่ทรงยังประโยชน์นั้นให้สำเร็จตามความประสงค์ครั้งนั้นเป็นเวลาเที่ยงวันนางวิสาขามิคารมารดาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามนางวิสาขามิคารมารดาว่าวิสาขาเธอมาแต่ที่ไหนหนอแต่เวลาเที่ยงวันนางวิสาขามิคารมารดากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสหม่อมฉันมีประโยชน์บางอย่างเนื่องในพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ทรงยังประโยชน์นั้นให้สำเร็จตามความประสงค์ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าประโยชน์ทั้งหมดอยู่ในอำนาจของผู้อื่นนำทุกข์มาให้ความเป็นใหญ่ทั้งหมดนำสุขมาให้เมื่อมีสาธารณประโยชน์ที่จะพึงให้สำเร็จสัตว์ทั้งหลายย่อมเดือดร้อนเพราะว่ากิเลสเครื่องประกอบสัตว์ทั้งหลายก้าวล่วงได้โดยยาก วิสาขาสูตรที่9จบทกถาวิสาขาสูตร วิสาขาสูตรที่9มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้คำว่าณบุพพารามในวงเล็บบุพพาราเม ได้แก่ในอารามที่สร้างไว้ในที่ด้านทิศตะวันออกของกรุงสาวัตถีมีที่ตั้งเหมือนอุตมะเทวีวิหารแห่งอนุราธบุรี คำว่ามิคารามาตุปาสาเท เท่ากับมิคารามาตุยาปาสาเท ในวงเล็บแปลว่าปราสาทของมิคารมารดา ในข้อนั้นมีความเป็นมาดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลในที่สุดแห่งแสนกัป อุบาสิกาคนหนึ่งเห็นพระทศพลพระนามว่าปทุมุตตระทรงตั้งอุบาสิกาคนหนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้อุปถากยอดเยี่ยมของพระองค์ จึงทูลนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าถวายทานแก่ภิกษุ100,000มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานทำความนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วตั้งความปรารถนาไว้ว่า ในอนาคตขอให้หม่อมฉันเป็นผู้อุปถากยอดเยี่ยมของพระพุทธเจ้าเช่นพระองค์เธอท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ถึงแสนกัป ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราจึงถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางสุมนะเทวีในคฤหาสน์ของธนัญชัยเศรษฐี ผู้เป็นบุตรของเมนทกะเศรษฐีในภัททิยนคร และในเวลาที่นางเกิดชนทั้งหลายได้ขนานนามแก่เธอว่าวิสาขา ในคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จภัททิยนคร เธอพร้อมด้วยเด็กหญิง500คนไปต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เป็นพระโสดาบันในครั้งแรกที่ได้เฝ้านั้นเอง ครั้นภายหลังเธอเป็นสมาชิกครอบครัว ของปุณณวัฒนกุมาร ผู้เป็นบุตรของมิคารเศรษฐีในกรุงสาวัตถี มิคารเศรษฐีผู้เป็นพ่อผัวตั้งเธอไว้ในฐานะเป็นมารดาด้วยเป็นผู้มีอุปการะในคฤหาสน์นั้นเพราะฉะนั้นเขาจึงตั้งชื่อให้ว่ามิคารมารดาเธอสละเครื่องประดับ ชื่อว่า มหาลดาของตน แล้วนำทรัพย์9 โกฏมาสร้างปราสาทประกอบด้วยห้อง 1,000 ห้องคือชั้นบน500ห้องชั้นล่าง500ห้อง ในพื้นที่ประมาณ1 กรีดเชิงอัด1 กรีดเป็นมาตราวัดพื้นที่แบบโบราณยาว125 ศอก เพื่อเป็นที่ประทับและเป็นที่อยู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าปราสาทของมิคารมารดาคำว่าประโยชน์บางอย่างในวงเล็บโกจิเทวะอัตโถ แปลว่า ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งคำว่ารัญเย เท่ากับราชินี ในวงเล็บในพระราชาคำว่าเนื่องใน ในวงเล็บปฏิพัทโท แปลว่าเนื่องถึงกัน พวกญาติของนางวิสาขาส่งสิ่งของชนิดที่วิจิตรด้วยแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้นจากตระกูลญาติไปเป็นของขวัญสิ่งของนั้นพอถึงประตูเมือง พนักงานเก็บสวยได้เก็บสวยณที่นั้นมากเกินราคาของสิ่งของนั้นนางวิสาขาทราบเรื่องประสงค์จะทูลความนั้นแก่พระราชา จึงได้ไปยังพระราชนิเวศพร้อมด้วยบริวารพอสมควรขณะนั้นพระราชาประทับอยู่ในตำหนักกับพระนางมัลลิกาเทวีเมื่อไม่ได้โอกาสนางวิสาขาปล่อยเวลาอาหารให้เลยไปด้วยคิดว่าเราจะได้โอกาสในบัดนี้เราจะได้ในบัดนี้ไม่ได้บริโภคอาหารกลับไป การศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ